สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสันรีวิวบอกต่อวันนี้นะคะดีเจจ๊ะโอ๋เนี่ยรู้ถึงปัญหาของสาวๆอย่างแน่นอน เวลาเราใส่แมสใช่ไหมคะ โอ้โห ลิปสติกเนี่ยมักจะเลอะตลอดเลย วันนี้มีของดีจนต้องรีบมาบอกต่อกันเลยค่ะ นั่นก็คือลิปสติกที่ดีเจจ๊ะโอ๋ทาอยู่ตรงนี้นั่นเอง ตัวนี้บอกเลยว่าไม่เลอะแมสของเราเลยนะคะ อันนี้ลองมาแล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วมันคือลิปสติกอะไรนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะตัว L'Oreal นะคะ Rouge Signature ค่ะ ตัวนี้เป็น Matte Lip Ink นะคะ ทาแล้วเนี่ยปล่อยน้องเขาแห้งสักแป๊บหนึ่งค่ะ มันจะไม่ติดแมสเลย ไม่เชื่อใช่ไหมคะหน้ากากก็มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาลองกันให้ดูเลยอ่ะ สมมติว่าใส่แบบนี้นะคะ ชาดา ดีแบบนี้นะคะ ต้องรีบไปตามด้วยที่สำคัญราคาน่ารักมากๆเลย ส่วนสีที่ใช้อยู่นะคะ ก็คือสี 112 นั่นเอง เผื่อใครอยากจะไปตามๆนะคะ ดีแบบนี้รีบเลยค่ะสาวๆ